5 ราศีดวงเฮงเตรียมเป็นเศรษฐีก่อนสิ้นปีแน่นอน เปิดโผ5ราศีเฮงไม่รู้ตัวในช่วงนี้เตรียมตัวรวยแบบไม่คาดคิด เรียกว่ามีเกณฑ์ดวงดีในแบบที่ชาวราศีอื่นๆจะต้องอิจฉาเลยทีเดียว ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงเฮงเตรียมเป็นเศรษฐีก่อนสิ้นปีได้แก่ ราศีกันผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม คนดวงเฮงขนาดแท้ในช่วงนี้ต้องยกให้ชาวราศีกันที่ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากมาตลอดอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้ถือว่าดีเป็นพิเศษเพราะมีเงินเข้าแบบไม่ขาดสาย ส่วนใหญ่เป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเป็นหลัก เรียกว่าทำไปเท่าไหร่ก็ได้กลับมาคืนทั้งหมด ไม่ตกไม่หล่นไปไหนแน่นอน เรียกว่าช่วงนี้มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงทางการเงินให้ดีขึ้นได้แน่ๆ แต่ที่ทำให้ชาวราศีกันดีใจเป็นพิเศษก็คือเรื่องโชคเล็กๆน้อยๆที่อยู่ดีๆก็วิ่งเข้ามาหาแบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับบางคนอาจถึงขั้นพลิกฐานะได้เลยทีเดียว เพราะมีดวงเรื่องโชคลาภเต็มๆ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมในอดีตและปัจจุบันของแต่ละคนที่ทำมาแล้ว ดวงมาแบบนี้เปลี่ยนเป็นเศรษฐีแบบไม่คาดฝันได้แน่ๆ ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน โดดเด่นที่สุดในช่วงนี้ของชาวราศีตุลคือเรื่องงาน การงานถือว่าดีมาก ยิ่งปลายปีแบบนี้เรียกว่ามีชัยชนะเหนือคนอื่นอย่างแน่นอน เพราะหลังจากทำงานอย่างทุ่มเทมาตลอด ดอกผลก็เลยได้เห็นอย่างเต็มๆแต่คราวนี้ไม่ว่าจะทำงานกินเงินเดือน หรือทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ล้วนมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้ผลตอบแทนที่เกินคาดด้วยกันทั้งนั้น นอกจากเรื่องงานแล้ว เรื่องโชคลาภก็มีเข้ามาให้เห็นเหมือนกัน ถ้าเสี่ยงโชคแบบมีสติ รับรองว่ามีดวงกับเขาแน่ๆ แต่เน้นย้ำเลยว่าต้องมีสติไม่หน้ามืดตามัวเพราะถึงแม้จะมีเกณฑ์ได้โชค แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องระวังอยู่พอสมควร โดยเฉพาะคนใกล้ตัวที่มักจะทำให้โชคหล่นหายไปเล็กๆน้อยๆเสมอ ราศีธนูผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ราศีธนูช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายให้มากหน่อย ด้วยความที่เป็นคนใช้เงินเก่งอยู่แล้ว แต่ยังโชคดีที่ปีนี้ทั้งปีไม่ค่อยประสบปัญหาด้านการเงินเท่าไหร่นัก เพราะดวงการเงินจัดว่าดีแบบแน่นๆไปเลย ด้วยความใช้เงินเก่ง ก็เลยดูเหมือนการเงินจะขึ้นขึ้นลงลงมีความชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่บ้าง แต่สังเกตดีๆว่ามีรายรับ มีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายได้คล่องเสมอ ช่วงนี้ก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์นั้นอยู่ มีเงินเข้าก็เป็นของตัวเองนั่นแหละที่จ่ายฟุ่มเฟือยสเปะสปะจนทำให้เหมือนไม่มีเงิน เพราะจริงๆแล้วเงินเข้าและรายรับต่างๆที่เข้ามานี้บอกเลยว่าไม่ใช่จำนวนน้อยๆ เพียงแต่ต้องตีมือตัวเองให้แรงๆก็จะเห็นเลยว่าถ้าเก็บเงินอยู่เก็บเงินได้ดวงเรื่องการเงินก็ไม่น้อยหน้าใครที่ไหนเลย ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ สุดยอดราศีดวงเฮงในช่วงนี้ก็คือราศีมังกร เรียกว่าไม่ต้องทำอะไรมากก็มีเงินเข้าแบบรัวๆ แถมเงินที่เข้ามานี้ก็ยังเป็นเงินที่ไม่ต้องลงทุน หรือลงแรงอะไรมากเสียด้วย เพราะเป็นเงินที่ได้มาจากดวงและโชคลาภหนุนนำล้วนๆ เรียกว่ามีเกณฑ์เสี่ยงโชคเข้าวินได้มากกว่าราศีอื่นๆ สิ่งที่ต้องระวังเพียงอย่างเดียวก็คือ ดวงมาก็จริง แต่สติก็ต้องมาด้วย ยังไงของแบบนี้ไม่ใช่ราศีมังกรทุกคนจะเสี่ยงโชคและร่ำรวยเหมือนกันหมด คนที่สะสมการทำดีและมีความพร้อมเท่านั้นถึงจะพลิกชีวิตได้ ราศีกุมผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ราศีที่ไม่ธรรมดาที่สุดในลิสต์นี้ก็คือชาวราศีกุม เรื่องงานโดดเด่นมาก แต่เรื่องเงินโดดเด่นกว่า ช่วงนี้ชาวราศีกุมจะดูเหมือนยุ่งเป็นพิเศษ มีงานเข้ามาให้ต้องท้าทายความสามารถอยู่พอสมควร ทำให้ช่วงแรกต้องเครียดต้องวางแผนมากหน่อย แต่ทั้งหมดจะผ่านไปได้อย่างราบรื่นแน่ๆส่วนเรื่องเงินยังคงอยู่ในช่วงไร้ความกังวลแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะเดิมทีชาวราศีกุมเป็นราศีที่เก็บเงินเก่ง หาเงินเก่งอยู่แล้ว เรียกว่าจัดแจงเรื่องการเงินของตัวเองได้เป็นอย่างดี ยิ่งช่วงนี้มีเกณฑ์ดีเรื่องโชคลาภก็ยิ่งทำให้เงินในกระเป๋ามีแววงอกเงยได้มากกว่าเดิมเสียอีก หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ